สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในรายการใหม่นะครับ รายการนี้มีชื่อว่า ROV อะไรวะ <laughs> เอาอีกแล้ว พวกด้นสดนี่มีคิดบทไม่ออกสักที เออ เอารู้แล้ว <laughs> ROV ยากตรงไหน อี พี หนึ่ง ซึ่งไม่ได้เล่น ROV นาน ประมาณสักสามวันหรือสี่วันนี่แหละมั้ง <laughs> ก็รู้สึกว่ามันนานอยู่นะครับ ไม่ได้เล่นมานานแล้วก็เลยไปเห็นคลิปใน YouTube อะไรเงี้ย เห็นเขาเล่นอะไรเงี้ย มันดูง่ายจังเลยอะไรเงี้ย ก็เลยเกิดเป็นรายการนี้ขึ้นมา ROV ยากตรงไหน
พวกนายดูแลตัวเองกันนะเพราะเราจะเป็นอาญาติ
<laughs> วันนี้เห็นคลิป ROV คลิปหนึ่งเขาบอกว่าเราควรจะเป็นตำแหน่งที่แบก ตำแหน่งไหนก็แบกได้ ก็เลยแบบ
อาญาที่จริงใจก็แบ่งได้ skin ใหม่ใช้ที่หน่อย
อินโซเล่นป่านะไม่ยากตรงไหนเลย เฮ้ย ดึงไม่โดน <laughs> ถอยถอยเดี๋ยวไปช่วยกลางกัน อ่า เรียบร้อย เอารักดีกว่า
ทรงน่าจะต้องเลี้ยงยังไม่ไม่รู้
โอเค สวยงาม เฮ้ย อะไรเมื่อกี้
อยู่แถวๆนี้นะ
อะไรเมื่อกี้แป๊บๆ ดูเหมือนทีมเราจะโอนยังไง อืม เฮ้ย ลงไปช่วยล่างดีกว่า
ลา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 
ช่วยตัวนี้ดีกว่า
เอาอีกเออ
สวย สวย เฮ้ยนาคอสโอ้ อยู่กัน อยู่กันเยอะเลยนี่หว่า
เยอะมาก
ตีไม่เข้าไอ้หนู
แต่ว่าเลือดไม่ลด
<laughs>
สู้ๆนะฮายานะ
เดี๋ยวล่างโดน ผมช่วยสนาละ ต้องดัก อย่างนี้ต้องดัก อยู่ไหม เอ้า นึกว่าโดนเวเลส
กินอาญานะ อืม อ้าว
เฮ้ย พิมพ์ ติดอะ <laughs> โอ้เย่แล้ว <laughs> skill ว่าวแทนที่จะได้ก็ไม่ได้ โอ้โห อาวียากตรงไหนนี่มันยากตรงนี้แหละครับ <laughs> ที่จริงมันก็ไม่ยากหรอก
เกิดเป็นน้องปากยา เดี๋ยวมากรีดร้องละ
<coughs> เดี๋ยวรีบวิ่งไปรับเดี๋ยว
โปรโมชั่นพิเศษ
เดี๋ยวรีบวิ่งไปรับ
โอ้พระเจ้า โปรโมชั่นพิเศษ
โอเค
เอา offlane แถมฟรี support
เอาคลิปกันดีกว่า
เอฟเฟกต์สวยมาก
อืมเฮ้ย รับรับล่อๆนะเราอ่ะ
อืมท่าทางแปลกๆนะ
ได้แล้ว
ดูมีรับลมใน
<laughs> เอาไหนมาเลยจ๊ะไหนมาเลยจ๊ะไหนมาเลยจ๊ะ เชี่ยเชี่ย เชี่ยอยู่กันเยอะมาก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 เออ
โอ้ยโอ้
โอเคฟาร์มต่อละ
กัดดีเลย
เดี๋ยวไปช่วย โอ้โหพิมพ์เย่แล้วทำไมเป็นงี้ทำไมเราเกาะไม่โดนสักทีวะ <laughs> เอามามารอสวนในที่นี้ตรงกลาง
กูเห็นเอฟเฟกต์ของอาญา
อ่ะเห็นเห็น
คือหนึ่งมันสามารถลัดได้
เอ้าบัฟฟ้าเราไปไหนละ โดนนครวีดเหรอ
ใช่เหรอ
ดึงไม่โดนอีกแล้วโอ้ย
ไม่เขินหรอกแต่ออกกล้องนะ
<laughs> อืม
ไอรินอยู่ด้านบน
แค่ดักอยู่ในป่าเป้า มีจริงๆด้วย
อร่อยนะ
ได้เหรอ ไม่ได้เหรอไม่มี skill
เป็นไม่มี
เออเราไม่ค่อยได้เข้า fight เลยอะ เดี๋ยวหาจังหวะก่อน
มีไฟเทคตลอดเวลา
เดี๋ยวอ๋อด่ากันแล้วอ๋ออ๋ออ๋อ <laughs> เดี๋ยวมากัน หัดเล่นครับคุณหัดเล่นหัดเล่น
นายเอากัดเขาไปเฮ้ย ราชช็อตราชช็อตกันเอง
เลยเลย
สวย สวย อ้าวเขาได้นะ
ไม่เป็นไรเวทมัน เอาดิ
เอาไปละหนุ่มเอาไปละเอาไป
เออ <laughs> มาเยอะว่ะ โอ้ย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 มันเยอะว่ะ <laughs> มันเยอะว่ะมันเยอะว่ะ ออกดาบค่อยแรงหน่อยออกตีเร็วรู้สึกเบาวิวชิบหาย อย่าลาด <laughs> <laughs> แรดมันจะลาดไอ้นี่เราเมื่อกี้ มันจะลาดฟ้าเรา
ช่วยตีช่วยตีช่วยตี
<laughs> ต่อยเมื่อกี้น่าจะเรียบร้อยอะนะเมื่อกี้โลกใครดีไหมวะ
ไอคนที่ต้องกลัวล้านคือไม่ใช่แลนนะ
ฮะ
เป็นไอตัวที่อยู่ด้านบนเนี่ย แปลกๆแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับเดี๋ยวค่อยกลับ
แรกๆกันไป
อืมแลกกันไป
เออไม่ได้ พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้แหละ
พรุ่งนี้เหรอโอเค
แถวนี้แหละแถวนี้แหละ
อืม เฮ้ย อันนี้ก็ไม่หยุดเลย
เปิดไฟเทคกันจ้า
เออเห็นเห็นเห็นเราก็เห็นเราเห็น
เต้นกันจะกระเทย
เอ้าพิมพ์ <laughs> เรากำลังดักมันอยู่ มาดิครับมาดิครับมาดิครับอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะมาดิมาดิมาดิ
แต่เพื่อนเราไม่ค่อยสามัคคี โดนร้านไปนี่อ่ะ
<laughs> ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
นี่ไงพุ่มเล็กๆ
เช็คเช็คเช็ค พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมไหม
ของ ไอ้แต่มันเข้ามาดูในนี้มันรู้รู้รู้
เฮ้ยมันแหลกอะเฮ้ยทำไมมันแหลกอะโอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้โห
ความคิวมันมาจากไหนวะ อย่าบอกนะว่าช็อตเมื่อกี้ล้วน
เรียบร้อย <laughs> น่าจะอย่างนั้นนะนะเพราะว่าเราได้ assist ตั้งสี่เลยอะ เอาแล้วเฮ้ยฮายาติ โอ้โห
ๆเราได้คิวมันสามงงเนี่ย
อย่าอย่า เออ ไม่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 มันนี่มันไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ <laughs> และดัมมาเดลาสฉันหรอก
กลัวกลัวเพื่อนกลัวกลัวเพื่อนร้าน ก็เลย
<laughs>
ช่วยตี
เอ้า ดีนะแรดไม่ได้บัฟ ไม่งั้นเราบันเทิงแน่นอนเช็คเช็คเช็คเออเช็คป่าให้ด้วยนะ เพื่อเรามังกร
ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะหรือหรือไม่โดนหรือไม่รู้ skill อ๋อเอฟเฟกต์
ก็อดสเลเยอร์ก็อดสเลเยอร์
เป็นจังหวะที่ฝ่ายไม่คาดฝันใช่ไหม
โอ้โหแม่เจ้า
เองเขาก็มาจังหวะที่เราไม่คาดฝันเหมือนกัน
เอาละจังหวะวัดใจแล้วจังหวะเนี้ย จังหวะวัดใจ ใครจะเอาคนก็ช่างแต่ผมจะเอามันเยอะจังวะโอ้โห เชี่ยเอ๋ย ROV ยากตรงไหนนี่แหละครับมันยากตรงนี้แหละครับ
เอาวีมแค่นี้จะปวด
อืม แล้วมันแหลกอะจังหวะที่เราบวกตรงนั้นอะมันแหลกมาก แล้วคือแบบแหลกอะไรก็ไม่รู้ มันน่ามันน่าจะพลิกไฟได้แต่เราเสียเปรียบเฉยเลย